สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเดือนมกราคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับลุงมหานะครับผมนะครับวันนี้นะครับตั้งใจนะครับมาอัปเดตข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับท่านที่ต้องการไปทำงานเกาหลีใต้นะครับ แบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมนะ ข้อสอบนะครับสำคัญนะครับข้อสอบนะครับท่านใดที่อยากจะไปแบบถูกต้องตามกฎหมายตอนนี้นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับผมเตรียมตัวฟิตร่างกายเอ้ยฟิตข้อสอบได้แล้วนะครับผม เกษตรและปศุสัตว์นั้นเปิดสอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะส่วนอุตสาหกรรมของเรานะครับ ถ้าปกตินะครับ ถ้าไม่มีโควิด ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดโคโรนานะครับ เดือนมีนาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ก็จะมีการเปิดสอบรับสมัครสอบนะครับ ที่กรมแรงงานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พี่น้องก็ต้องติดตามนะติดตาม อี พี เอส Thailand นะครับ การวันเวลารับสมัครสอบนะครับ อย่างนี้เราไม่พูดถึงนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็คงรู้แล้วนะครับว่าเราจะติดตามวันเวลาการรับสมัครสอบได้ที่ไหนนะครับ เอาละวันนี้เราจะพูดถึงข้อสอบนะครับ ข้อสอบหลายๆท่านหลายๆคนนะครับอาจได้ไปแล้วนะครับ ผมส่งข้อสอบไปให้คนนี้ก็ประมาณร้อยกว่าสองร้อยคนแล้วนะครับนะครับข้อสอบนะครับ ข้อสอบนี้นะครับ บางโรงเรียนบางสถาบันนะครับ น้อยมากนะครับที่จะนำมาบอกนักศึกษานักเรียนนะครับ ข้อสอบทั้งหมดจะมี เก้าร้อยหกสิบ ข้อการฟังการอ่าน เก้าร้อยหกสิบ ข้อนะครับ ซึ่งข้อสอบก็จะสุ่มออกจากตรงนี้นะครับ มาข้อสอบจะสุ่มออกจากตรงนี้นะครับ ข้อสอบต่างๆ ผมก็จะส่งไปให้เป็น อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมก็จะออกไปส่งเอกสารนี่นะครับ ออกไปส่งเอกสารให้คน อันนี้ท่านนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับ ท่านก็ส่งอยู่ที่กรุงเทพเรานี่แหละนะครับ กรุงเทพนะครับ ส่วนข้อสอบนะครับ เวลาผมส่งไปให้นะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ข้อสอบ เก้าร้อยหกสิบ ข้อ การฟัง การอ่าน เก้าร้อยหกสิบ ข้อพร้อมเฉลยนะครับ ซึ่งอยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ผมก็มีแฟลชไดรฟ์ไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ชีตเอกสารต่างๆ ที่มันจำเป็นต้องรู้นะครับ ไวยากรณ์เบื้องต้นที่มันจำเป็นต้องรู้และคำศัพท์ที่ต้องรู้นะครับ ออกข้อสอบแน่นอนนะครับ อยู่ในตรงนี้นะครับ ท่านจะได้ ให้ดูนะครับ ได้แฟลชไดรฟ์หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ข้อสอบจริงนะครับ ข้อสอบจริง ปีที่ผ่านๆมานะข้อสอบตัวจริงเลยนะครับนะ ข้อสอบจริงเวลาไปสอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาแน่นะครับ ข้อสอบนะนะครับ ข้อสอบจริงนะครับ นี่คือข้อสอบจริงเลยนะครับนะ ข้อสอบจริงปีผ่านๆมาก็จะส่งไปให้ดูประกอบเป็นแนวทางด้วยนะครับ แล้วก็ อ่านี่นะครับผม ชีตเอกสารต่างๆ ที่ อ่า นี่นะครับชีตเอกสารต่างๆ พร้อมไวยากรณ์ประโยคพื้นฐานที่จำเป็นนะครับ พร้อม เรียกว่าอะไรโครงสร้างนะครับอ่า ต่างๆส่งไปให้ด้วยนะครับ เราต้องศึกษาแบบนี้นะครับบางคนไม่มีพื้นฐานเลยผมก็จะส่งกอไก่ขอไข่ไปให้ด้วยนะครับถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะครับ เริ่มเตรียมตัวกันได้แล้วครับนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับ อยากจะไปลุยเกาหลีใต้ทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายครับ นะ อันนี้ฝากข่าวนะครับ ส่งข่าวให้พี่น้องนะครับเพราะว่าเห็นทักมาใน ไลน์ นะครับแล้วก็คอมเมนต์ที่ YouTube เยอะมากนะครับสำหรับท่านใดที่อยากไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีอะไรก็สอบถามคอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ นี่นะครับเดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้นะครับนี่ M O O L Y Mooley เก้าเก้า นะครับนะครับสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อสอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆนะครับทุกอย่างนะครับในในการที่จะไปเกาหลีใต้นะครับ เออและอีกไม่นานเออและอีกบางคนนะครับอันนี้ฝากให้คิดนะครับ บางท่านบางคนก็ถามเข้ามาว่าลุงมหา การที่จะเข้าไปเกาหลีรอบนี้ อ่าเข้ายากไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้โคโรนานะครับหรือโควิดนะครับยังไม่มีการเปิดให้ไปแบบท่องเที่ยวนะครับในเกาหลีใต้นะครับแต่อีกไม่นานนะครับก็จะมีระบบ เค อี เค อี ที เอ นะครับซึ่งระบบนี้จะใช้ในประเทศไทยของเราแน่นอนนะครับเป็นระบบการคัดกรองนะครับเราสามารถกรอกข้อมูลโหลดแอปพลิเคชันมาสามารถกรอกข้อมูลส่งไปปุ๊บ สามารถวันเดียวรู้ผลเลยนะครับว่าเราจะไปเกาหลีได้ไม่ได้นะครับ วันหน้าเราจะมาพูดกันนะครับวันนี้ผมต้องไปส่งเอกสารอีกนะหลายท่านอยู่นะครับ หกเจ็ด คนอยู่นะครับ ต้องไปส่งเอกสาร ให้คนที่สนใจนะครับโอเคครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่สนใจไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับวันนี้เดือนเดือนนี้เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คาดว่าจะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเดือนมีนาคงเปิดสอบรับสมัครสอบเกี่ยวกับอุตสาหกรรม โอเคครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันโอกาสหน้างวดหน้าครั้งต่อไปวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับมาส่งข่าวมาส่งข้อสอบนะครับผมสำหรับท่านใดสนใจนะครับก็ทักไลน์นี่นะครับบอกไปรอบสองนะครับทักไลน์นะครับ M O O L Y Mooley เก้าเก้า นะครับทักมาสอบถามเดี๋ยวผมจัดส่งให้ข้อสอบ นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบปีที่มันผ่านมาหรือข้อสอบที่มันจะออกสอบหรือข้อ เรียกว่าอะไรพื้นฐานที่ไม่มีพื้นฐานเลยไวยากรณ์เบื้องต้นคำศัพท์ที่จำเป็นต้องรู้นะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับเป็นชีตเอกสารแบบนี้แหละครับอยู่ข้างในอย่างที่ผมให้ดูที่ผ่านมาเมื่อกี้เอาละครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน ครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงมหาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ